เพื่อนๆมีเกมสยองขวัญในวัยเด็กกันหรือเปล่า สำหรับผมเนี่ย ผมก็จะมีพวกเกม Slenderman หรือไม่ก็พวก Five Nights at Freddy's ภาคแรกๆอะนะ ถามว่าได้เล่นเองไหมก็ไม่อะก็นั่งดู YouTube นั่งดูพี่ๆของพวกเราอะ cast อะนะ ก็คือ เด็กตอนนั้นมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อคอมมาซื้อเกมเล่นว่าก็ดูพี่ๆเขา cast นั่นแหละ แล้วทีนี้โอ้โฮตอนเป็นเด็กชอบมากชอบนั่งดูคลิปสรุปชอบนั่งดูแบบคลิปเนื้อเรื่องโอ้ตอนนั้นมันคิดว่าเป็นเรื่องจริงไงมันเคยมีคลิป YouTube คลิปหนึ่งมั้งที่เป็นแบบเขาทำเป็นแบบ Fake Documentary อะเกี่ยวกับ Slenderman โอ้โฮตอนเด็กผมคิดว่ามีจริง แล้วก็ Five Nights at Freddy's อะผมคิดว่าปี 1987 มันมีตุ๊กตาไปกัดคนจริงๆเว้ยฟ้าผ่าสิ แล้วตอนเด็กแยกไม่ได้ด้วยนะว่ามันเป็นเกมอะ แล้วแบบเวลามีคนเอามาเล่าเรื่องแบบสรุปเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้กำกับตอนต้นคลิปแบบว่ามันเป็นเรื่องแต่งอะว่ามันเป็นเกมอะ มันไม่มีใครบอกอะพอโตมาแล้วก็ตลกตัวเองนะคิดว่าแบบเฮ้ยโตมาขนาดนี้แล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่า ถามจริงเหอะไอ้เรื่องเหตุการณ์ฆาตกรรมเหตุการณ์สยองขวัญอย่างงั้นมันจะมีใครเอาบ้าทำเป็นเกมวะก็ไม่น่าจะมีนะ พี่ครับพี่ครับแต่เรามีเกมที่ทำจาก World War II นะครับ เออเออจริงว่ะ ก็นั่นแหละไอ้เกมพวกเกมสยองขวัญเกม Horror เกมแบบพวกอย่างงั้นน่ะ วันนี้ผมเลยจะมาแชร์ประสบการณ์เกมสยองขวัญในวัยเด็กแต่ก่อนผมก็คิดมันเป็นเรื่องจริงไง แต่มาคิดตอนนี้มันแบบ เออวิจารณญาณมันเยอะขึ้นน่ะเราก็คิดได้แล้วอะนะว่ามันเป็นเกมอะนะแต่ผมในวัยอายุ12ต่างจังหวัดผมไม่รู้หรอกว่ามันจริงไม่จริงอะช่วงปี2010อะนะไอ้ที่แบบไอ้ Minecraft กำลังบูมๆอะแต่ก่อนผมคิดว่า Herobrine มีจริงคุณพระคุณเจ้า Herobrine จริงๆแล้วคือน้องของ Notch นะครับที่เสียชีวิตไป ทั้งที่ Notch บอกว่ากูไม่มีน้องกูก็ไม่เชื่อ แล้วถ้าตอนเด็กถามว่าผมเชื่อไหมที่ Notch บอกไม่เชื่อโอ้เขาปิดบังไว้แน่ๆเลยอะเขาไม่กล้าบอกเราอะ ไอ้แท่นอัญเชิญ Herobrine อะทำไปเถอะ และตอนเด็กๆ YouTube อีกแล้ว มันมีคลิปเรียก Herobrine โดยไอ้แท่นนั้นจริงๆอะกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็น mod อะผมก็เชื่อมันเว้ยแล้วทำดูดิโอ้โฮอุปมาอุปไมยแบบคิดไปเองทีนี้โอ๊ยเอ๊ะรู้สึกว่ากระตุกขึ้นว่ะเฮ้ยรู้สึกว่ามีหมอกว่ะรู้สึกมันรู้สึกไปเองเพื่อนมันไม่มีอะไร ไอ้พวก Creepypasta ในวัยเด็กอะ มันแบบไอ้เหี้ยเราก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะเราไม่รู้หรอกว่า Creepypasta คืออะไรอะแล้ว Creepypasta คือถ้าทำให้ดีคือเขาก็จะแบบว่าแต่งให้มันเป็นเหมือนเรื่องจริงมากที่สุดใช่ไหมแบบไม่พยายามบอกคนดูว่ามันเป็นเรื่องแต่งอะให้มันแบบสมจริงอะแล้วคนดูก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไอ้เรื่องที่เขาเขียนเนี่ยเป็นเรื่องแต่งเป็นเพื่อความบันเทิง แล้วแบบคนไทยที่เอาคลิปมาแปลให้เด็กอายุ 12 ฟังอะคุณคิดว่าผมมีวุฒิภาวะพอไหม ก็ไม่ พวกคุณไปแปลมาก็บอกต้นคลิปหน่อยสิว่ามันเป็นเรื่องแต่งอะผมก็ไปเชื่อ เหมือนมวยปล้ำอะผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอะจนกระทั่งพ่อผมบอกว่ามันเป็น การแสดงอะถึงจะเข้าใจอะนะทีนี้มันก็ยังสนุกอยู่นะเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นการแสดงเราก็จะไม่จับผิดแล้วเราก็จะสนุกกับสื่อได้แบบสุดยอดขึ้นนะ ก็เหมือนกับ Creepypasta นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่มีคนมาบอกผมไงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งจนกว่าผมจะโตแล้วมาตรัสรู้เองอะ โอ้โฮคุณกี่ค่ำคืนที่ผมต้องนอนอย่างหวาดกลัว กลัว Slenderman จะมาจับตัวผมไป โอ้โฮ กลัวตุ๊กตาหมีที่มีผีเด็กสิงอยู่มาแดกคอกู โอ้ยอายจังเลย ใครมีก็เอามาแชร์กันได้นะเรื่องอย่างเงี้ย <chuckles> มาอายด้วยกันเถอะ โอเคจบไปแล้วเรื่องประสบการณ์ของผมในวัยเด็กอะนะมาพูดถึงปัจจุบันกันดีกว่าปัจจุบันก็มีนะคุณพวก SCP ไงไอ้พวก Backroom ไอ้พวกแบบ Siren Head อะไรอย่างงั้นน่ะ ไอ้พวกที่เป็นแบบCreepypasta บนโลกอินเทอร์เน็ตอะนะ สมัยนี้ก็ทำดีขึ้นนะแล้วแบบสมจริงมากเลย ผมเริ่มกลัวแล้วว่าเด็กสมัยนี้เขาจะไม่มีวิจารณญาณแบบผมในวัยเด็กอะ เด็กสมัยนี้เขาจะเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องจริงอะ โอเคงั้นเอางี้ดีกว่าน้องๆที่กำลังจำกฎต่างๆใน Backroom นะครับ พี่ขอบอกขั้นแรกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องแต่งโว้ย แล้วน้องๆก็ไม่ต้องจำด้วยว่า SCP เบอร์นี้อะมันทำอะไรได้บ้างอะถ้าน้องจำเพราะมันสนุกพี่ก็ไม่ว่าหรอกแต่อย่าไปจริงจังให้มันมากขนาดนั้นไม่ต้องจำทุกตัวก็ได้มั้งน้องไม่เจอพวกมันจริงๆหรอกโว้ย เออผมมีคำถามอย่างหนึ่งนะคือ ตอนเด็กๆเราเป็นอะไรกับเรื่องพวกเรื่องสยองขวัญพวกเรื่องผีพวกเนี้ย ไม่เข้าใจนะตอนเด็กชอบดูมากชอบฟังมากเลยอะทั้งที่กลัวน่ะนะแต่ก็ยังจะนั่งฟังตั้งใจฟังชอบฟังชอบแบบดูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันตอนเด็กๆอะและเหมือนปัจจุบันเด็กสมัยนี้ก็ยังจะเป็นอยู่นะ ดูจากยอดวิวของเกมพวกเกมสยองขวัญสมัยนี้สิไม่ว่าจะเป็นพวก Poppy Playtime Hello Neighbor Backroom อย่างนั้นน่ะ ก็ยังยอดวิวสูงมากอยู่นะแสดงว่าเด็กสมัยนี้ก็ยังชอบที่จะดูเกมสยองขวัญอยู่อะนะเหมือนเราสมัยก่อนแหละ หรือแค่ความจริงแล้วน้องๆก็ตามพี่ๆของน้องๆเหมือนพวกเราตอนเด็กอะแหละไม่ได้เกี่ยวกับเกมสยองขวัญอะไรเลยใช่ไหม สุดท้ายแล้วผมอยากจะถามอย่างหนึ่งคุณ Skibidi Toilet มันอยู่ในช่องอะไรวะมันอยู่ในหมวดหมู่ไหนอะ การที่มีหัวคนในชักโครกอะสำหรับผมมันเป็นแนวสยองขวัญนะเว้ยผมเคยดูวิดีโอ Skibidi Toilet คลิปแรกอะมันออกแนวน่ากลัวด้วยซ้ำไปนะไอ้ที่แบบ มันเหมือน jump scare หน่อยๆด้วยอะการที่มีหัวคนในชักโครกคุณลองคิดแบบ realistic สิคุณเดินเข้าไปในบ้านคุณแล้วคุณกำลังจะฉี่แล้วก็มีหัวคนอยู่ในชักโครกอะแล้วก็ยิ้มให้คุณน่ะบ้าสยองขวัญชิบหายเลย โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วกับคลิปนี้ เพื่อนๆมีเกมสยองขวัญไหนแบบในดวงใจตอนเด็กๆก็เอามาแชร์กันได้นะ แล้วก็ช่องกำลังโตก็ฝากกด sub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ